มาถัดจากโยน บอลเล่มาปาบอลอีกแล้ว อ๋อปานี่เอานี้เนี่ย ไม่ เราต้องปาว่า อ๋อปาอย่างงี้เหรอ โอ้โห อ๋อปาอย่างงี้ให้ชนะอย่างเงี้ยเหรอลูก อ๋อปาบอลนี่เองนั่นน่ะปาปีศาจ เพื่อนๆมาได้นะ เพื่อนๆมาได้นะบิ๊กซีบางบอน ปากันใหญ่เลยลูกบอลหายไปเลยเนี่ย เร็วๆคิมช่วยคิมช่วยเร็วคิมช่วยเร็ว เออคิมช่วยคิมช่วยคิมช่วยเดี๋ยวช่วยเร็วเร็วเร็ว ช่วยเร็วเร็ว เออคิมช่วยกันสามคนช่วยกัน ปาบอลกันอ่ะหล่นแล้วหล่นแล้ว หล่นแล้ว สนุกกันใหญ่ เด็กๆสนุกกันใหญ่ เร็วเร็วเร็วปาเร็ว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 จะหมดเวลาแล้ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็วจะหมดเวลาแล้วเร็วเร็วเนยนิวคิม คิมเร็วเร็วคิมเร็วเร็ว คิมเร็วเร็วจะหมดเวลาแล้ว เร็ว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  หมดเวลา เขาเขียนว่าอะไรลูกเขียนว่าอะไรเขาเขียนว่าอะไรเมื่อกี้ ฮะเนย เขาเขียนว่าอะไรภาษาอังกฤษอ่ะ อ้าว <laughs> เหนื่อยไหมเนี่ย มาเดี๋ยวไปเล่นอันอื่นต่อไป